สวัสดีครับตอนนี้เป็นเวลา7 โมงครับเราอยู่กันที่ Chiang Rai แล้วผมเรากำลังจะเดินทางไป แม่ขะจานกันครับ ก็ยังไม่รู้ว่ากี่โมงถึงกัน โอเคครับ อากาศเย็นมากเลยเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า ครับเราเดินทางมาถึงที่ บ้านห้วยน้ำกืนแล้วผมก็ อยู่กันสุดจังหวัด Chiang Rai เลยครับผมตอนนี้ก็คือหมู่บ้านที่เราเดินทางกันมาครับผมเดี๋ยวมาดูครับว่าที่หมู่บ้านนี้มีอะไรอะไรให้เราทำบ้างครับผม ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีป่าล้อมรอบครับ วิวภูเขา เขาสวยดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าหมู่บ้านห้วยน้ำกืนเนี่ยมีอะไรให้เราทำบ้างครับ ผมตอนนี้เวลา4 โมงจะครึ่งแล้วเราอยู่กันที่ไร่ชาของบ้านห้วยน้ำกืนครับผม จะบอกว่าวิวตรงนี้ ดีโคตรครับผม ก็เดี๋ยวเราดูแสงเย็นจากหลังนี้เนาะ จิบชาเบาๆครับผม ดูบรรยากาศไป ฟังเสียงธรรมชาติฟังเสียงผู้คน แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าวิธี slow life ของจริง